หนูยิ้มหนูแย้มทานอะไรคะ
น้าป๋องเอามาให้ค่ะ
อ๋อ คืออะไรคะ
น้าป๋องถือมาให้
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าเหรอคะ มันคือก๋วยเตี๋ยวมาม่านะ ทานข้าวกลางวันที่โรงแรมค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
แล้วก็มีอีกอันนึง ข้าวกั้นจิ้น
อยากกินนี้
เป็นภาษาเหนือนะคะ เขาเรียกว่าข้าวกันจิ้น
อยากกินนี้น่ะ
หนูยิ้มหนูแย้มรู้จัก รู้จักไหมคะ
อยากกินนี้
ข้าวกันจิ้น น้องๆรู้จักไหมเอ่ย ถามพี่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 รู้จักหรือเปล่า
แล้วก็กิน
เออ ข้าวกั้นจิ้น เดี๋ยวคุณแม่แกะให้ดูนะ
อยากกิน
อ้าว มันเป็นอาหารของทางเหนือที่เขาห่อใบตองแล้วเอาไปนึ่ง
ค่ะ
เป็นข้าวสวยคลุกกับเลือดนะคะ แล้วก็ใส่หมูบด
กับเลือดอ่ะ คู่กับเลือดเหรอ คุณแม่จ๊ะ
กับขาเก็บขยะพ่อบอม
คุณแม่จ๊ะเขาคุกกับเลือดเหรอ
ใช่ แล้วก็มีกระเทียมเจียว
เขาคุกกับเลือด
กับพริกแห้งถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ใส่แต่กระเทียมเจียว อ๋อ เดี๋ยวนะป๋องใส่กระเทียมเจียวให้ แล้วก็กินกับผักชี อร่อยมากๆ รสชาติจะออก เค็มนิดๆค่ะกลมกล่อม
พริกไม่ใส่คลิปนี้นี่
นี่
ไม่ใส่
เออ พริกออกก่อน หนูยิ้มแย้มไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ดเนาะ ใส่แต่กระเทียมเจียวลงไป อ่า เสร็จแล้วก็คลุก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 
เลือด
ค่อยๆบี้ไป
ลินดาคุกคุด
เบาๆค่ะ เบาๆค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็ ตักหม่ำได้เลยค่ะ เป็นไงไหมคะ อร่อยไหมคะ
ไม่เลยเหรอ
ทำไมไม่อร่อยคะ อ๋อ มันเป็นกระเทียมหรือเปล่า
ใช
อ๋อ
่
ลืมไป หนู หนูยิ้มหนูแย้มก็อย่าตักที่เป็นกระเทียมแล้วกันนะ
ค่ะ ถ้าอันนี้ไม่เป็นกระเทียม
อ่า ไม่ตักที่เป็นกระเทียม นั่นแหละค่ะ ตักไปเลย
อันนี้มันเป็นกระเทียมอันนี้มันเป็นกระ
ป๋อง ป๋องเอากระเทียมให้น้องหน่อย เอากระเทียมออกให้น้องหน่อย เมื่อกี้ลืมนึกไป ขอโทษนะคะ
ไม่กินเหรอ
เอาเข้าก็ออก
อ๋อไม่อยากกินเหรอ อยาก
เออนะติ๊กอ่ะ
กิน
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
ตักได้เลย ตักหม่ำได้เลย อร่อยไหมคะหนูยิ้ม
อร่อย
เยี่ยมอย่างนี้ค่ะ ทำมืออย่างนี้ <laughs>
เยี่ยม
เยี่ยมอย่างนี้ค่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมกุ
เยี่ยมค่ะ ฮะ
กุ เล็กจุด อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ